เจ้าหญิงกับนกแก้วการครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรเล็กๆ แห่งหนึ่งมีเจ้าหญิงที่ชื่อว่าเอลิซา เธอเป็นที่รักของประชาชนทุกคน เพราะเธอเป็นคนใจดีและมีน้ำใจเสมอแต่เอลิซามีความลับเล็กๆ ที่ไม่มีใครรู้นั่นคือเธอสามารถพูดคุยกับสัตว์ได้วันหนึ่งขณะที่เอลิซาเดินเล่นในสวนเธอได้พบกับนกแก้วสีสวยตัวหนึ่งที่บินมาหาเธอและกล่าวว่า สวัสดีเจ้าหญิงฉันเป็นนกแก้ววิเศษ ฉันสามารถให้พรหนึ่งข้อแก่คุณได้เอลิซาตื่นเต้นมาก แต่เธอก็คิดอย่างรอบคอบก่อนจะพูด ฉันอยากให้ทุกคนในอาณาจักรของเราเป็นคนดีและมีความสุข นกแก้วยิ้มแล้วกล่าวว่า เป็นพรที่งดงามมากเจ้าหญิง แต่จำไว้ว่าพลังที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ตัวเราเองนกแก้วบินไปแต่หลังจากนั้นทุกคนในอาณาจักรเริ่มเปลี่ยนไปพวกเขากลายเป็นคนที่ใจดีและช่วยเหลือกันเอลิซารู้สึกดีใจมาก แต่เธอก็ยังจำคำพูดของนกแก้ว ได้เธอจึงเริ่มต้นทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมความมีน้ำใจ และความรักใคร่กันในอาณาจักรทุกวันเอลิซาจะจัดงานเลี้ยงที่ทุกคนสามารถมาแบ่งปัน อาหารและเรื่องราวต่างๆ ได้เธอยังสร้างโรงเรียนสำหรับเด็กๆ เพื่อให้พวกเขาได้เรียนรู้และเติบโตเป็นคนดี ไม่นานนักอาณาจักรของเอลิซาก็กลายเป็นที่รู้จัก ในฐานะอาณาจักรที่มีความสุข และสงบสุขที่สุดผู้คน จากอาณาจักรอื่นๆ ต่างมาขอคำปรึกษาจากเอลิซาเพื่อเรียนรู้วิธีสร้างความสุข และความสามัคคีในอาณาจักรของตน ท้ายที่สุดเอลิซารู้ว่าพรที่นกแก้วให้มานั้น ไม่ใช่เพียงแค่คำพูดแต่เป็นการเตือน ให้เธอใช้พลังที่แท้จริงในตัวเอง เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง และอาณาจักรของเอลิซาก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไป